สวัสดีค่ะ พี่ฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลากัน วันนี้คมพันธุ์ก็พาพ่อไปหาหมอเหมือนเดิมค่ะ เป็นวันเสาร์นะคะ ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ คุณพ่อคมพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกกำลังแรงใจก็ถือว่ามีค่ายิ่งเลยนะคะ คมพันธุ์ก็เคารพรักให้เกียรติ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ถึงถนนใหญ่แล้วค่ะ ถนนซีเลนด้วยค่ะพี่น้องปืนไปเลย ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ วันนี้ก็แดดฮ้อนคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นกำลังพากันเอาข้าวขึ้นเล้าตากข้าวตากหยังอยู่ เกี่ยวข้าวค่ะพี่น้อง เพิ่นพากันเกี่ยวข้าวครอบครัวครูพันธุ์กะตากข้าวค่ะ ว่าจะเอาขึ้นเล้าเมื่อนี้ละมั้งค่ะ ตากข้าวจาก2-3 มื้อพุ่นละขอบคุณ FC หลายๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะดีเนาะรถบ่ติด ถนนโล่งค่ะ จากบ้านโคมพันบ้านไสงามเด้อค่ะพี่น้องบ้านไสงามคมพันอยู่บ้านไสงามเพราะว่า FC หลายท่านถามว่าคมพันอยู่จังหวัดชัยภูมินะอยู่บ้านใดคะว่าซั่นว่าครูอยู่บ้านไสงามค่ะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะห่างจากจังหวัดก็ห่างจากตัวอำเภอก็16 กิโลค่ะพาคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอค่ะพี่น้องคมพันธุ์ก็ต้องถ่ายทำให้กับ FC ดูด้วยค่ะเพราะว่าเป็นวิถีการดำรงชีวิตของครอบครัวคมพันธุ์ ตุลากันนะคะแล้วก็เป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาค่ะมื้อนี้พ่อกินข้าวบ่หลายกินข้าวบ่แซ่บว่าซั่นว่าเดี๋ยวไปกินขนมที่ร้านเหมือนเดิมค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะคุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ